พวกเราจะใช้เส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดิน เพื่อไปถึงยังที่ที่ไม่มีใครคิดว่าเราจะไป นี่คือคำพูดของเต็งงาย หนึ่งในจอมทัพวุยก๊กยุคปลายราชวงศ์ฮั่นที่ต้องการจะบุกจ๊กก๊กไปยังเส้นทางสุดโหดหิน แสนจะทุรกันดารอย่างด่านอิมเป๋งด่านนี้สุดโหดยังไงแล้วเต็งงายผ่านไปได้ยังไง เดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อสุมาเจียวขึ้นครองเป็นผู้นำของวุยก๊กแล้ว เขาได้สั่งการให้เต็งงายและจงโฮยสองแม่ทัพคนสำคัญวางแผนกันบุกโจมตีจ๊กก๊ก จงโฮยเลือกไปตามเส้นทางราบ ขณะที่เต็งงายตัดสินใจไปในเส้นทางที่ไม่มีใครคิดว่าจะไป นั่นคือทางซอกเขาด่านอิมเป๋งจากข้อมูลตามบันทึกของเฉินโซ่ผู้เขียนสามก๊กฉบับประวัติศาสตร์และการตีความโดยนักประวัติศาสตร์จีนรุ่นหลัง ระบุไว้ว่าเต็งงายพากองทัพเดินทางไปทั้งหมดประมาณ สามหมื่น นาย ซึ่งถือว่าเป็นทัพขนาดกลาง และมีกำลังม้าอีกประมาณ ห้าพัน ตัว การเดินทางใช้เวลาประมาณ แปด วัน โดยตลอดทั้ง แปด วันนี้ ทหารที่เสียชีวิตกว่าครึ่งเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกัน บางคนก็หนาวจากสภาพอากาศที่หนาวจัดถึงติดลบ ยี่สิบ องศาหลายคนตกเหวเพราะภูมิประเทศโดยรอบเป็นภูเขาสูงชัน เต็มไปด้วยป่าลึกและหุบเขา หลายคนก็อดอาหาร เพราะอาหารแห้งที่เตรียมไว้ไม่พอกิน หรือเนื้อที่เตรียมไว้ก็ต้องกินแบบดิบๆ เพราะไม่สามารถจุดไฟทำเนื้อให้สุกได้ หนักกว่านั้นต้องกินเนื้อม้าที่ใช้เป็นพาหนะมาสู่ด่านนี้ เพื่อประทังชีวิต นอกจากนี้อุปสรรคสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความท้อแท้ของเหล่าทหารที่มีเป็นระยะระยะจนเต็งงายต้องปลุกใจให้ฮึกเหิมตลอดเวลา ทั้งนี้เมื่อทั้งหมดผ่านช่องหุบเขาแล้ว มีทหารเดินทางถึงเฉิงตูเพียง หนึ่งหมื่น นายเท่านั้น และจากจำนวนทหารที่เหลือทั้งหมด มีสภาพที่พร้อมรบเพียงแค่ครึ่งเดียว แต่เต็งงายก็ยังมีข้อได้เปรียบสำคัญคือขุนนางฝ่ายจ๊กก๊กไม่ต้องการต่อสู้กับข้าศึก และผู้นำอย่างเล่าเซียน ก็รู้สึกขวัญหนีดีฝ่อและยอมสวามิภักดิ์ในที่สุด ชัยชนะของเต็งงายและกองทัพทหารทั้งหมดที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครั้งนี้ ถือเป็นราคาแห่งชัยชนะที่เขากล้าเอาชีวิตเข้าแลกมาดามขอยกย่องหัวใจเต็งงายในจุดนี้ ที่เขามุ่งมั่นเสียสละ ยอมแลกชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลงแผ่นดิน